สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันศุกร์ที่ 26 พฤศจิกายน 2564 นะครับวันนี้เป็นวันที่ตลาดหุ้นทั่วโลกปรับตัวลดลงนะไม่ว่าจะเป็นโดยเฉพาะบ้านเราวันนี้ถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะปิดที่ 1,610.61 จุดนะครับเรียกว่าลดลง 37.85 จุดนะครับคิดเป็น 2.30% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 123,464.99 นะครับล้านบาทนะครับต้องบอกเลยว่าโอ้โหแบบแรงขายมากกว่าแรงซื้อจริงๆเลยว่าวันนี้ต้องบอกเลยว่า Market Cap ตัวใหญ่ๆนะเซ็ต100เซ็ต50เซ็ต HD เรียกว่าทุกกลุ่มอุตสาหกรรมเรียกว่าปรับตัว ลดลงนะแต่ว่าถามว่ามีปัจจัยอะไรนะทำให้แบบว่าคนนี้แบบว่าเทกระจาดทิ้งข้าวทิ้งของกันแบบว่าแหมหนีกันฝุ่นตลบกันแบบนี้เนื่องจากเรื่องราวของมีการรายงานการค้นพบนะครับไวรัสโควิด -19 นะฮะได้ว่ากลายพันธุ์ในแอฟริกาใต้ที่มีชื่อว่านะ B.1.1.529 ซึ่งไวรัสชนิดนี้สามารถหลบภูมิคุ้มกันได้นะทำให้ทางด้านขององค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO ก็มีการเตรียมจัดการประชุมวาระ พิเศษขึ้นกันมาเลยทีเดียวนะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้ตลาดหุ้นปรับตัวลงนะครับเรียกว่าราคาน้ำมันนี่ก็หัวเทียมลงมานะครับในขณะเดียวกันราคา สินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยสูงอย่างทองคำก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรภัทร วรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินนะจะมาสรุปภาพรวมวันนี้รวมถึง ให้มุมมองที่ว่าถ้าเกิดว่าเทคนิคหลุดไปแล้วนั่น 1,611 จุดเนี่ย จะไปรับตรงจุดไหนดีนะครับหรือว่าจะ ใช้อะไรเป็นหลบภัยในรอบนี้ตรงจุดนี้ในขณะที่บ้านเราก็อยู่ระหว่างการที่ว่าแหมเปิด นะเรียกว่าเปิดให้แบบว่าผ่อนคลายทางเศรษฐกิจมากขึ้นนะครับเดี๋ยวมีต่อสายไปถึงคุณกรภัทรสักครู่ครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้ โอ้โหตลาดปรับตัวลงนั่นเรียกว่าเกือบ38จุดคุณกรภัทรมองดู เหตุการณ์นี้มีอะไรเป็นไฮไลท์สำคัญนะทำให้แบบว่าคนนี้ขายหุ้นกันแบบว่าฝุ่นตลบกันเลยทีเดียว
ครับจริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นภาพหลักนะครับเรื่องตัว สภาพคล่องของโลกที่อาจจะลดลงเร็วนะครับวงจรของตัว QE เนี่ยอาจจะสิ้นสุดลง ประมาณสักเดือนมีนาคมนะครับเพราะเฟดเองเนี่ยกำลังจะเร่ง ขายถอน QE เร่งขึ้นนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องตัวสถานการณ์โควิด -19 ที่รุนแรงขึ้นแล้วก็ WHO เองก็ออกมาแจ้งเตือนนะครับว่าสายพันธุ์นูเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่แพร่ระบาดเร็วนะครับแล้วก็กลายพันธุ์ได้เยอะนะครับก็เลยเป็นจุดที่ทำให้ บรรยากาศของการลงทุนสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยเป็นลบนะครับตลาดเองก็ปรับฐานกันทั่วโลกแหละบ้านเราก็ต้องบอกว่าขึ้นมา1เดือนเต็มๆนะครับ
ครับ
วันนี้ลงวันเดียวนะครับคือหายหมดเลยนะครับแล้วก็เซ็ตเองก็ไม่สามารถยืนเหนือแนวรับนะครับเชิงจิตวิทยาที่บริเวณ 1,611 ได้ด้วยก็ต้องบอกว่าเป็นภาพลบเชิงเทคนิคนะครับที่อาจจะเห็นการพักฐานต่อในสัปดาห์หน้าครับผม
นะฮะเรียกว่ามองการพักฐานรอบนี้มันจะแบบว่าไปลงลึกลงไปได้ไกลแค่ไหนครับคุณกรพัฒน์ครับ
ครับจริงๆบอกว่า MSCI เขาจะปรับลดน้ำหนักหุ้นไทยในวันอังคารตอนนี้ยังไม่ได้ขายเลยนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงสัปวันสองวันแรกก็คงยังมีความเสี่ยงอยู่นะครับทั้งเรื่องเดิมที่เราได้เรียนไปแล้วแล้วก็เรื่อง
ครับผม
MSCI ด้วยงั้นเซตเองสัปดาห์หน้าก็จะมีแนวรับ 1580 1570 นะครับ2แนวแนวต้านด้านบนก็คงจำกัดที่ 1625 กับ 630 นะครับเซตจะผันผวนมากครับในสัปดาห์หน้าครับผม
โอ้โหเรียกว่าความผันผวนแบบนี้จะใช้หุ้นกลุ่มไหนเป็นแบบเป็นที่หลบภัยแบบหลบกระสุนตกตรงจุดนี้ครับ
ครับระยะสั้นถ้าจะพักก็ต้องเลือกโรงพยาบาลนะครับเพราะโรงพยาบาลเองก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะได้ประโยชน์จากสถานการณ์โควิดแล้วก็เป็น defensive play นะครับก็อาจจะมองโรงพยาบาลเกษมราษฎร์โรงพยาบาลจุฬาซึ่งพักตัวมาก่อนหน้านี้แล้วก็พอโควิดระลอกใหม่เกิดมาก็เกิดโมเมนตัมเชิงบวกเกิดขึ้นนะครับอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมคิดว่าเน้นตั้งรับได้นะจริงโควิดไม่ได้กระทบเขาเยอะมากก็คือ ICT นะครับอาจจะรอจังหวะตั้งรับ Advance นะครับแถวๆ205 บาทถึง200 บาทก็จะเป็นจุดที่น่าสนใจสำหรับการซื้อเพื่อการลงทุนครับผม
ครับผมได้ครับผมนะรายการกล้วยหอมกับกูรูต้องขอขอบคุณคุณกรพัฒน์วรเชษฐ์มากเลยที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณกรพัฒน์วรเชษฐ์นะเรียกว่าให้แนวรับสัปดาห์หน้านะต้องบอกเลยว่าตลาดสัปดาห์หน้าเป็นอะไรที่แบบว่ามีความผันผวนสูงครับมองแนวรับตรง 1,580 จุดถึง 1,570 จุดส่วนแนวต้านอยู่ตรงบริเวณ 1,625 จุดถึง 1,630 จุดนะครับนี่คือ มุมมองของคุณกรพัฒน์นะเรียกว่าก็ต้องไปหลบภัยในพวกหุ้นโรงพยาบาลนะฮะ ICT ตรงจุดนี้เรียกว่าน่าจะ play safe ได้เยอะยังไงก็ต้องจับจังหวะกันให้ ดีๆแล้วกันนะครับผมตรงจุดนี้